อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink ค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ วาย จี ค่ะมีการปล่อยคลิปวิดีโอทีเซอร์ของลิซ่าออกมานะคะ Blink ค่ะต่างก็ชุ่มฉ่ำหัวใจกันทั่วหน้านะคะยังกับได้น้ำฝนกันเลยทีเดียวนะคะ แถมตอนนี้ค่ะก็ยังมีคนตาดีนะคะ เรียกว่าสังเกตเห็นค่ะว่าสายฟ้าที่พาดผ่านลำตัวของลิซ่านะคะ บอกว่านั่นค่ะมันคล้ายกันกับแผนที่ของประเทศไทยซะด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะลองดูเอาเองแล้วกันค่ะว่าเหมือนหรือเปล่านะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็ดูน่าตื่นเต้นไม่น้อยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ภาพภาพนี้ของสาวเจนนี่ค่ะ เอ๊ะนั่นเธอไปอุ้มเด็กน้อยน่ารักที่ไหนนะคะ ไงถึงมานะคะ นั่งอยู่บนตักของสาวเจนนี่แบบนี้ได้ค่ะ ก็เลยต้องตามไปสืบดูนะคะ ก็พบว่าค่ะเอ่อเป็นลูกชายนะคะของคุณฮันบยอนนะคะ ที่เป็นนักออกแบบแล้วก็เป็นนักเต้นของ วาย จี นั่นเองค่ะ ซึ่งเจนนี่ค่ะ เวลาที่อยู่กับเด็กน้อยนะ ก็ดูน่ารักอบอุ่นนะคะ ดูเป็นผู้หญิงที่นุ่มนวลนะคะ ซึ่งขัดกับเวลาที่เธอนะคะแสดงบนเวทีมากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าเธอนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ นั่งเล่นกับเด็กน้อยนะคะ ได้อย่างกลมกลืนมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่คุณ Ryan Tedder ค่ะ เจ้าตัวค่ะเพิ่งจะมาเปิดเผยนะคะ ให้ทราบค่ะ ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับสาวๆ blackpink ค่ะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงนะคะ ตอนที่เจนนี่กับโรเซ่ค่ะ ไปที่อเมริกานะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะก็มีภาพถ่ายออกมานะคะ เห็นว่าพวกเธอนั้นอยู่ที่สตูดิโอของเขาด้วยค่ะ แต่เจ้าตัวค่ะก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ถึงผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีแต่ทาง วาย จี เท่านั้นค่ะ ที่ตอนนั้นออกมาประกาศนะคะว่าสองสาวเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ที่นู่นด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้ค่ะก็เป็นวันนะคะครบรอบหนึ่งปีนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมพอดีพอดีเลยนะคะ ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการปล่อยเพลง Ice Cream ออกมาค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยเห็น Blink Inter ค่ะ เขามาเฉลิมฉลองกันนะคะ ให้กับเพลง Ice Cream ด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นค่ะ แอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า
봐봐.